ยุคนี้เป็นยุคแห่งความรวดเร็ว Swap and Go ธุรกิจแพลตฟอร์มที่ให้บริการสลับแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แบบไม่ต้องรอชาร์จที่ใครก็สามารถเข้าถึงได้ การใช้งานง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Swap and Go เมื่อแบตใกล้หมดสามารถค้นหาสถานี และจองแบตเตอรี่ล่วงหน้าได้ ขั้นตอนสลับแบตเตอรี่ไม่ยุ่งยากสามารถทำได้ด้วยตัวเอง สะดวกและรวดเร็วแค่ไหนไปดูกัน จับเวลา เพียงแค่ สอง นาทีนิด ๆ ก็ล้อหมุนออกเดินทางได้เลย Swap and Go ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้งาน อีกทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต สลับแบตไวไปได้เร็วไม่ต้องรอชาร์จ Go Go!